สตูลครับ เดินทางมาถึงคู่ที่3ครับก็เป็นมวยรองคู่เอกครับ เป็นการพบกันระหว่างศิลาชัยสจแดนระยอง พบกับกัปตันทีมแอดสันป่าตองในเวทในพิกัด 120 ปอนด์เดิมๆศิลาชัยจะชกกับเกาะเต่านะครับ แต่เนื่องจากเกาะเต่าไม่พร้อมนะครับผู้จัดก็เปลี่ยนคู่อยู่เรื่อยๆนะครับ จนลงตัวได้กัปตันทีมแอดสันป่าตองนะครับ จากฝากฝั่งของเพชรยินดีนะครับ มานะครับชกกับทางฝั่งของศิลาชัยสจแดนระยองถือว่าน่าดูน่าชมนะครับ เพราะว่ากัปตันทีมก็ถือว่าเป็นมวยมีชื่อนะครับของทางฝากฝั่งของเพชรยินดีครับ ส่วนศิลาชัยก็เป็นมวยที่ ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ หลังจากที่ชกมวยรอบปูนเสือแล้วก็ตกรอบในรอบ 8 คนนะครับทำให้ศิลาชัยนี่ก็พักรักษาหัวใจไปสักระยะนะครับ ก่อนที่จะกลับมาลุยต่ออีกภาคหนึ่งครับ แล้วก็ฟอร์มดีเลยนะครับ ในชั่วโมงนี้ถือว่ามีโอกาสมีอนาคตไกลอีกคนหนึ่งครับ สำหรับศิลาชัยสจแดนระยองก็เป็นมวยซ้ายนะครับ เป็นนิว ตะวันฉายก็ว่าได้นะครับ คนนี้นี่ถ้ามีแรงนะครับ ถ้าซ้อมดีๆนี่ถือว่าเป็นมวยอาวุธดีนะครับ เก่งตั้งแต่ชกมวยรอบปูนเสือแล้วนะครับ เป็นมวยที่เป็นตัวเต็งอันดับต้นๆ แต่ว่าก็ไปโดนเตือนในนัดที่เจอกับนิติกรทำให้ศิลาชัยแพ้ในนัดนั้นพอนัดถัดมาก็ทำให้มาแพ้น็อกอีกนะครับ จึงตกรอบในตอนนั้นก็ดู นะครับศิลาชัยก็เสียใจอยู่นะครับในการชกปีที่ผ่านมา ศิลาชัยครับก็เป็นมวยอายุ 18 ปีครับสูง 172 เซนติเมตรเป็นมวยจากอำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ชกมาแล้วไม่ต่ำกว่า 100 ครั้งนะครับ เป็นมวยซ้ายฝีมือจุกจิกชกยากนะครับ ปัจจุบันก็ ซ้อมอยู่กับทีมงานของสจแดนระยองนะครับ ก็จะมี นะครับก็จะมีอีกคนหนึ่งที่ซ้อมด้วยกันก็จะเป็น9ล้านสจแดนระยองนะครับ สำหรับฟอร์มการชก 3 ฟอร์มหลัง นะครับ 5 ฟอร์มเลยก็ว่าได้ครับ5ฟอร์มหลัง ของเจ้าตัวครับ ก็มีชนะน็อกยกที่ 4 ทางด้านเพชรน้องฟาร์มช5พยัคฆ์ แพ้คะแนนทางด้านเพิงพลันชัย มาชนะน็อกยกที่4นั่นนิติกรสวนน้ำทันคีรีที่เจ้าตัวเคยแพ้ในบอลรอบปูนเสือนะครับ มาแก้มือได้ มาชนะคะแนนด้านสิงห์ฉลามสอพงษ์อมรล่าสุดครับชนะคะแนนทางด้านทีเดช นะครับช้างนครศรีที่ศึกรอนไทยทีโกเกียรติเพชรมาล่าสุด เรียกได้ว่า 5 ไฟหลังชนะ 4 แพ้ 1 ครับ ถือว่าเป็นมวยฟอร์มสดฟอร์มร้อนแรง ก็เป็นมวย